อ๋อไอแบงค์เหรอ ไอแบงค์นะ ผมไม่กล้าวิจารณ์นะ ก็ สำหรับผมเนี่ย ผมไม่ได้บอกเขาผิดหรือถูกนะแต่สำหรับผมมันยังไม่ใช่ ถ้าจะให้ฮาลาล คือผมได้คุยมากับผู้นำหลายๆท่าน ทั้งคนทำมาแหละ จะทำให้เป็นระบบเลยไม่ได้เพราะว่ามันต้องอิงรัฐบาล และจำไม่ดีนะครับ ธนาคารเป็นของรัฐบาล ที่รัฐบาลอันนั้นได้ก็คือธกส.ธอส. ไอแบงค์ แล้วก็Exim Bank แต่ Exim Bank นี่แย่ที่สุดแล้วที่รวยที่สุดตอนนี้ก็มีธกส.กับ ธนาคารอะไรอะออมสิน มหารวย ออมสินนี่ถามว่าจะรวยที่สุดใน เงินเยอะที่สุด อันนี้เป็นของรัฐบาล ธนาคารอิสลามก็เป็นของรัฐบาล ไม่ล้มหรอกครับเขาดูแล นั้นต้องเดินตามระบบเขา มี ไอแบงค์ผิดหรือถูกต้องโทรไปถามโต๊ะครูมันเยอะนะในนั้นน่ะถามในนั้นดีกว่าได้คำตอบเพราะผมตอบไปเดี๋ยวผิด นะครับผมตอบก็เอาความรู้สึก นะเดี๋ยวพลาดเพราะถ้าถามอาจารย์ไอแบงค์เนี่ยฮาลาล ธนาคารอิสลาม โอ้โหคำนี้สิ เป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะคำว่าอิสลามคือความบริสุทธิ์ แต่ถามว่าธนาคารอิสลามฮาลาลไหม ต้องถามเขาผมตอบไม่ได้แต่ถ้าผมจะตอบผมจะตอบเลยนับสู่ แน่นอนอยู่แล้ว มันก็ต้อง ก็รู้คำตอบ นะครับ